สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮิวจิตทารอต by ฮิวนะคะ วันนี้ฮิวจะพาทุกคนมา pick a card ในหัวข้อ เขากำลังคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่า ฮิวมีไพ่ให้ทุกคนเลือก 3 กองนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 นะคะ ไพ่หน้าไพ่วันนี้ที่ฮิวเอามาให้ไม่ได้เกี่ยวข้องในเรื่องของคำทำนายนะคะ เอามาให้เลือก ถูกใจไพ่กองไหนเลือกกองนั้นได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมและรับฟังคำทำนายในแต่ละกองกันเลยนะคะ สวัสดีชาวกองที่1นะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่1เรามาดูพลังงานกันก่อนเนาะว่า พลังงานของคุณใน วันนี้หรือช่วงที่เห็นคลิปนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง Queen of Cups โอ้ Five of Swords The Moon และ The Magician พลังงานของคุณที่ฮิวเห็นจากไพ่ ฮิวรู้สึกว่าตอนนี้คุณกำลังอยู่ในอารมณ์ของ การสับสน หรือเป็นช่วงของวาวุ่นในหัวใจ คุณเองคุณอาจจะกำลังคิดหนักหรือกำลังเครียดในเรื่องของ บางทีคุณกับเขาอะถ้าสมมติว่า เขาคนนี้ คือแฟนของคุณ คุณอาจจะมีการทะเลาะกันมาก่อน แล้วก็ อาจจะมีการแบบแยกกันอยู่สักพักหนึ่งถอยกันคนละหนึ่งก้าวเพื่อไม่ให้เรื่องอะ มันบานปลาย พอหลังจากถอยมาแล้วคุณอยู่ด้วยตัวคนเดียวแล้วอะมันทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยคุณคิดฟุ้งซ่านว่าเขายังรู้สึกกับคุณอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า ด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ในสายตาคุณ แล้วคุณก็มองว่าทุกคนก็คิดเหมือนคุณแหละว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มีความสามารถ คนคนนี้อาจจะโตกว่าหรือว่าอาจจะมีวุฒิความภาวะที่สุขุมและเยือกเย็น บางครั้ง อะไรก็ตามที่แบบมันไม่ได้คุยกันไม่ได้ พูดกันอะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยเขายังรู้สึกกับคุณจริงๆไหม ตรงนี้แหละค่ะคือพลังงานของชาวกองที่1ที่ฮิวสัมผัสได้เนาะเป็นยังไงกันบ้างคะตรงไหมเอ่ยถ้าหากพลังงานของคุณตรงกับไพ่กองที่1เราไปดูคำทำนายต่อกันแต่ถ้าหากไม่ตรงฮิวยินดีที่คุณสามารถเลือกกองอื่นได้นะคะ มา เราไปดูคำทำนายกันต่อนะคะว่า เขากำลังคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่าเนาะใน คำทำนายนี้ หัวข้อ Pick a Card ที่ดูนะคะ Nine of Cups Eight of Cups Six of Wands และ สักครู่นะคะ ไพ่ของ The Sun นะคะ ปิดได้ไหมเอาอันอื่นแล้วกันเนาะ เอาเป็นอันนี้ก็ได้ โอเค เขากำลังคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่า จากที่ฮิวได้สัมผัส พลังงานของเขาที่มีต่อคุณอะ ณ ช่วงเวลานี้ด้วยความว่าเขามีอีโก้หรือว่าเขามี ในเรื่องของกำแพงที่สูง เขาอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย เขาอยากรอให้คุณมาง้อ อยากให้คุณมาเคลียร์ปัญหา อยากจะเริ่มต้นใหม่ ไม่ได้อยากให้การทะเลาะกันอะมันเป็นอารมณ์เหมือนเด็กๆ มันเป็นแบบว่า เอ้ย ทะเลาะกันแล้วเราต้องหันหน้าคุยกันนะ เราต้องมาเคลียร์กัน ความรู้สึกนะตรงเนี้ย ต้องค่อยๆจัดการ ไม่ใช่ว่า ฉันผิด ฉันยอมรับ แต่ถ้าฉันไม่ผิด ฉันก็อยากจะให้คุณเนี่ย ได้เข้ามาคุยมาเคลียร์หรือว่ามาขอโทษฉันบ้าง นี่คือความรู้สึกจากหน้าไพ่นะคะ ถึงได้ถามว่าเขากำลังคิดถึงคุณอยู่ไหม ใช่เลยค่ะ ไพ่บอกว่าเขากำลังคิดถึง แต่มันเป็นอารมณ์ของการคิดถึงที่ คุณนั้น ด้วยความที่เขามีอีโก้เนาะ แล้วไม่แน่ใจว่าตัวเขาอาจจะรู้สึกว่าการทะเลาะกันครั้งนี้ หรือ การที่เราเห็นไม่ตรงกันในครั้งเนี้ย ฉันเป็นคนไม่ผิด ก็รอให้คุณมาง้อ รอให้คุณมาเคลียร์ปัญหา เพื่อที่จะได้เริ่มต้นกับ ความรัก อีกครั้งหนึ่ง หรือรัก แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันทะเลาะกันแล้วอะเนาะ มันก็จะได้กลับมาคืนดีกันอีกรอบหนึ่ง เราก็จะได้รักกันใหม่อีกรอบหนึ่งเป็นแบบนั้นนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณคืออะไรเนาะ Seven of Cups Eight of Swords Queen of Cups และ โอ้ Nine of Pentacles เดี๋ยว โอเค ทุกคนเห็นตรงนี้เนาะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเลยอะ คือ ไพ่อยากบอกว่าให้คุณหยุดคิด หยุดฟุ้งซ่าน หยุด งอแง หากผิดจริงให้ค่อยๆทบทวนก่อน แล้วถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่า เอ้ย มันแก้ปัญหาไม่ได้ มันร้ายแรงมาก ไพ่อยากให้คุณอยู่กับตัวเอง และอยากให้คุณได้ลอง คิดทบทวนว่าจริงๆแล้วตัวคุณนั้นน่ะ คุณยังรู้สึกกับเขาอยู่ไหม คุณยังรักเขาอยู่หรือเปล่า ถ้าหากคุณรักแล้ว คือด้วยความว่าเก้าถ้วย Nine of Cups เนาะ และ Nine of Pentacles ก็ต่างมีอีโก้สูงกันทั้งคู่ ทั้งคุณและเขาก็อีโก้สูง ไม่แผ่วเลย ไพ่เลยบอกว่าหากคุณรอเขาอะ อาจจะต้องรอ ด้วยความรู้สึกที่มันอึดอัด อาจจะต้องรู้สึกว่า เอ้ย เขาไปมีคนอื่นหรือเปล่า หรือว่าเขาไปเนี่ย เขาจะกลับมาหาเราไหม ตรงนี้แหละค่ะ ที่มันทำให้คุณอะ อึดอัดและสับสนมาก แต่ขณะเดียวกันคุณก็ไม่ได้ยอมทิ้งอีโก้และยอมทิ้งศักดิ์ศรีแบบเรื่องอะไรที่ฉันจะต้องขอโทษ เรื่องอะไร เพราะฉันไม่ผิด นั่นแหละค่ะ ไพ่เลยบอกว่าหากคุณอยากจะกลับไปเริ่มต้นกับเขา หรือคุณอยากจะคลายกังวลทั้งหมดจากหน้าไพ่ที่ฮิวเห็นน่ะ ให้คุณกลับไปคุยกับเขา กลับไปเคลียร์ปัญหา แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าฉันพอละ ฉันไม่ไหวละ กับความสัมพันธ์นี้ คุณพร้อมที่จะเดินต่อไปได้เลยค่ะ เพราะตัวคุณเองคุณก็เป็นคนที่ Nine of Pentacles เนาะ เป็นคนที่มีดี อยู่แล้วในตัว แล้วคุณก็มั่นใจว่า เอ้ย ตรงเนี้ย ต่อให้ไม่มีเขา ฉันก็สามารถอยู่ได้ นะคะ อันนี้คือพลังงานของชาวกองที่หนึ่งเนาะ อย่างที่บอกเขายังคิดถึงคุณอยู่ค่ะ แต่ด้วยความว่าอีโก้เขาก็สูง อีโก้คุณก็สูง บางทีระยะห่างที่คุณเจอ มันอาจจะเกิดจากการทะเลาะกัน มันเลยทำให้คุณกับเขาอะ แยกกันก่อน ยังไม่อยากที่จะแบบคุยกัน เพราะถ้ายิ่งคุยปัญหามันอาจจะ ยิ่งบานปลายเนาะ พิมพ์ไปอธิบายให้เขาฟัง หากพิมพ์ไปแล้วแล้วเขาไม่ตอบให้รู้ไว้เลยค่ะว่า ก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะว่าอีโก้ ตรงนั้นแหละ อาจจะต้องรอเวลาสักระยะหนึ่งแล้วก็คอยบอกกับเขาว่าที่เรา แยกกันที่เราทะเลาะกันเรามาเคลียร์ปัญหา เราไม่ได้อยากจะทะเลาะเพิ่มณตรงเนี้ยเขายอมรับฟังคุณนะ แล้วเขาก็ยอมคุยกับคุณ แต่แค่ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งในการคุยในการเคลียร์นะคะ คือการทะเลาะกันอะมันเป็นการทะเลาะที่แบบแป๊บเดียวเนาะ แต่พอมันช่วงของการเยียวยา มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักหน่อย นะคะ อันนี้คือพลังงานของชาวกองที่หนึ่งที่ฮิวเห็นนะคะ ก็ยังไง สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะคะว่าตรงไหมหรือว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ฮิวก็ขอลาไปก่อนนะคะของชาวกองที่หนึ่งเนาะ ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีชาวกองที่สองนะคะ หรือคนที่เลือกกองที่สองเนาะ ในหัวข้อ Pick a Card ที่ว่าเขากำลังคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่า นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ว่า ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อน ว่าคุณกับเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Nine of Swords Eight of Pentacles Four of Cups และ Nine of Cups พลังงานของคุณกับเขาณตอนนี้ที่ฮิวเห็นและฮิวสัมผัสได้ นั่นก็คือ มันเป็น อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งแหละที่ต้องเดินทางไปทำงานที่ต่างไกล มันเหมือนเป็นรักทางไกลอะค่ะ แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่า เบื่อเบื่อ มัน ด้วยความที่มันไม่เจอกัน หรือมันอาจจะนัดละแล้วอาจจะมีเหตุการณ์อะไรฉุกละหุกเข้ามาเกี่ยวกับข้องกับเรื่องงาน หรือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวก็ได้ เป็นเรื่องในครอบครัวเนาะ ในโมเมนต์ของเขาที่แบบเขาต้องไปทำอะ หรือตัวคุณเองคุณก็ต้องไปทำอะ ณ ตรงนี้มันอาจจะมีความรู้สึกที่ห่างเหินกัน มีความรู้สึกที่ว่า แอบนอย แอบคิดถึงกันแหละ แต่ถามว่าคุยกันบ้างไหม เวลาคุยในไพ่ของชาวกองที่สองอะ มันอาจจะน้อย คืออาจจะเป็นแค่แบบวันละ5นาทีหรือว่านานๆได้โทรคุยกันบ้างเนาะ เพราะว่าต่างคนต่างก็ มีภารกิจมีงานที่ต้องไปทำ ณ ตรงเนี้ยมันเลยทำให้คุณอาจจะรู้สึกเบื่อ อาจจะรู้สึกเซ็ง รวมถึงตัวเขาเองเขาอาจจะนิ่งๆ อารมณ์ของเขาโดยที่เราเองเราก็ไม่รู้อีกเหมือนกันเนาะ มันเป็นในเรื่องของระยะทาง ทีนี้เรามาดูในเรื่องของคำทำนายกันนะคะว่าเขากำลังคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่าเนาะ อยากเก็บไพ่ก่อนนะ Eight of Pentacles Nine of Cups Nine of Pentacles Nine of Wands ถามว่าเขากำลังคิดถึงคุณอยู่ไหม ณ ตอนนี้ความรู้สึกของเขาเป็นความรู้สึกที่ เหมือนเขาเองเขากำลังมีเป้าหมาย กำลังได้รับโอกาสอะไรใหม่ๆ มาเลยทำให้เขาอะปิดกั้นความรู้สึกทั้งหมด แล้วก็ อยากจะพัฒนาเนาะ อยากจะเริ่มต้นในเรื่องของ งานที่เขากำลังทำอยู่ มันเลยทำให้ความคิดถึงอะมันน้อย บวกกับตัวเขาเองเขาอาจจะ ไม่มีในเรื่องของ โมเมนต์ความรักหรืออะไรให้กับคุณเลย ถามว่ามีไหมมันอาจจะมีบ้างแหละค่ะ แต่ว่ามันอาจจะมีแค่ตอนที่แบบเจอหน้ากันคุยกันแค่นั้น แต่เมื่อระยะห่างมันห่างกันอะ มันเลยกลายเป็นว่าตัวคุณเองคุณอาจจะคิดถึงเขาอยู่ฝ่ายเดียว เนาะ เพราะว่า เขา ในเรื่องของหัวใจหรืออะไรของเขาอะไปทุ่มเทให้กับงานทั้งหมด ตรงนี้เองมันอาจจะทำให้คุณรู้สึก มันมีความทรมานเข้ามาอยู่ด้วยก็ได้ แต่ถามว่ามันเป็นความทรมานไหม ตัวคุณคุณรู้อยู่แล้วค่ะว่า ต่อให้เขาไม่คิดถึงยังไงอะ ฉันคิดถึงคุณได้นะ ขอให้ได้คุยได้เคลียร์กัน ได้คุยได้ เขาเรียกว่า เหมือนส่งความคิดถึงให้กันบ้างบอกกันบ้างสักเล็กน้อยอะหรือได้ยินแค่เสียงเขาตัวคุณเองคุณก็ดีใจแล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นจากหน้าไพ่ที่ดูอะเขาไม่ได้คิดถึงนะแต่มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่รู้แหละว่ามีคุณอยู่ รู้ว่า ถ้าได้เจอหน้ากันอะเขาอาจจะแบบมีโมเมนต์ของความโรแมนติกบ้างเนาะแต่อาจจะน้อย คือในหัวมีแต่เงินอย่างเดียวนะคะในหัวเนี่ยมีแต่เรื่องเงินเลยของเขา มาเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ The Lover เนาะ และ Six of Cups อันสุดท้ายนะคะเป็น Judgment สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณน่ะ ฮิวรู้สึกว่าคุณไม่ต้องกังวล ไพ่ใบนี้คือเขาไปทำงานและถามว่า เขาเห็นอยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วว่าคุณรู้สึกยังไง คุณเป็นแบบไหน มันเป็นอารมณ์ของคนที่ รู้แหละว่าคุณอยู่ตรงนี้ แล้วก็รู้ว่า ยังไงคุณก็อยู่ข้างๆเขาอารมณ์ความคิดถึงของเขามันเลยอาจจะมีน้อย และถามความรักของเขาที่ยังมีต่อคุณมีอยู่ไหมยังมีอยู่ แล้วก็อาจจะมีอาการที่แอบหึงหวงคุณเล็กน้อยด้วยนะคะ ในมุมตรงนี้ที่ฮิวเห็นนะความรักของคุณก็ยังหวานชื่นแต่เพียงแค่คุณเองคุณอาจจะต้องการ คำพูดหวานๆสักหนึ่งคำ เนาะแค่คำว่าคิดถึงกันก็ยังดี นะตรงนี้ไพ่ พี่ไพ่เลยบอกว่าไม่ต้องกังวลค่ะความรักของคุณยังอยู่ เขายังแบ่งความรักยัง ไม่ใช่เรียกว่าแบ่งยังให้ความรักกับคุณอยู่ เพียงแต่แค่ว่าเขาไม่ค่อยได้พูดออกมาให้คุณเห็น แล้วต่อให้เขาจะรู้สึกยังไง เขาก็อาจจะเป็นโมเมนต์ของการที่ว่าเอ้ยมันก็ไม่จำเป็น เพราะ เราอยู่กันทุกวันเขามั่นคงอยู่แล้ว มันไม่ต้องบอกคิดถึงกันก็ได้ ตรงนี้ค่ะ ไพ่เลยอยากให้คุณปล่อยวาง ถามว่ามันปล่อยวางได้ไหมมันอาจจะปล่อยวางได้ยากเนาะเพราะว่าเราก็รอคอยอยากจะมีโมเมนต์หวานๆแต่หากเขาไม่ให้อันนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงแต่โปรดจงรู้ไว้เลยว่าเขายังรักคุณอยู่เขายัง มีความรู้สึกดีๆที่ให้คุณสม่ำเสมอไม่เปลี่ยนแปลง ต่อให้เขาจะอยู่แดนไกลยังไงก็ตามอ่ะเขายังส่งให้ถึงคุณตลอด นะคะ และนี่ก็คือพลังงานของชาวกองที่2นะคะ ก็ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมอย่างที่บอกเนาะพอมันมีในเรื่องของการเงินเข้ามาตัวเขาเองเขาอาจจะแบบ เพราะเขารู้อยู่แล้วเขาสัมผัสได้อยู่แล้วส่งถึงอยู่แล้วว่ายังไงคุณเองอะ คุณยังให้ความรักกับเขาแล้วคุณยังคิดถึงเขาเสมอเขาก็เลย ไม่ได้โฟกัสในเรื่องของตรงนี้มากนักแต่ถามว่าความรักที่เขามีให้คุณคือเสมอต้นเสมอปลาย ไม่ได้ ขาดหรือว่าไม่ได้แบบว่าเอ้ยหมดรักแล้วตรงนั้นนะคะ อันนี้เป็นคำทำนายของชาวกองที่2นะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณแล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะสวัสดีชาวกองที่3นะคะ วันนี้อยู่กับพิวเนาะในหัวข้อที่ว่าเขากำลังคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่านะคะ มาเรามาดูกันว่าชาวกองที่3พลังงานของคุณที่มีต่อเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ The Empress The Fool The Lover และ The Hermit โอ้ ปิดแป๊บนึงนะ พลังงานของชาวกองที่3ที่ฮิวสัมผัสได้ในเรื่องของ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาเนาะหรือพลังงานของคุณที่มีต่อเขา ฮิวเห็นว่าคุณเป็นคนที่ นิ่งนะ เป็นคนที่รู้สึกอยู่ด้วยแล้วสบายใจ เขาก็อยากเข้ามาหาคุณเขาอยากอยู่ใกล้คุณ มันเป็นโมเมนต์อารมณ์ของการที่ว่า อยู่แล้วรู้สึกสัมผัสได้ถึงความรัก สัมผัสได้ถึง ความอบอุ่น ไพ่ The Hermit กำลังบอกว่าตัวเขาเองถ้าหากเขาห่างจากคุณน่ะมันจะทำให้เขารู้สึก เปล่าเปลี่ยวหรือว่าว้าเหว่ หรือมันมีอะไรบางอย่างที่มันขาดหายไปมันทำให้เขาอยากอยู่ใกล้คุณตลอดเวลาอยากที่จะคอยเดินตามหาคุณไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามอยากมีคุณอยู่ตรงนั้นอยากมีคุณอยู่ในนั้นใกล้ๆแต่ขณะเดียวกันตัวเขาเองเขาก็อาจจะต้องมีในเรื่องของภาระหน้าที่ขึ้น The Hermit ที่มันต้องไปทำที่อะไรบางอย่างที่แบบปฏิเสธไม่ได้อย่างเงี้ยพอเขาแยกทางจากคุณอะ มันเลยทำให้เขารู้สึกเหงารู้สึกว่าอะไรบางอย่างที่มันขาดหายไป ทีนี้เรามาดูกันนะคะในเรื่องของคำทำนายเนาะว่าเขากำลังคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่า Four of Wands The Tower Nine of Cups และ Three of Cups นะคะ ถามในเรื่องของความคิดถึงอะมันมีไหม ฮิวบอกเลยว่าจากไพ่ที่เห็นอะ มันเป็นความรู้สึกที่มีอยู่แล้วค่ะ เขาอยู่กับคุณ เขาคิดถึงคุณ พอเขาอยู่ใกล้ๆอะ มันเป็นความรู้สึกอบอุ่น เป็นความมั่นคง แต่เมื่อไหร่ที่ต้องแยกห่างกันอะ มันอาจจะเป็นความรู้สึกเหงาเนาะ แต่มันถามว่าเหงานานไหม เขาเป็นคนที่ถ้า อารมณ์จากตรงนี้ที่ฮิวเห็นน่ะ มันเป็นความคิดถึงนะ แต่เขาเองเขาก็อยู่คนเดียวไม่ได้ เขาก็อาจจะต้องไปหาเพื่อนหรือไปหาใคร แต่ใจลึกๆแล้ว เขาก็ยังมั่นคงกับคุณอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหน เพียงแต่มันเป็นระยะเวลาของการที่มันห่างกันนะคะ เหมือน การต้องไปทำงาน ต่างประเทศกระทันหันอย่างเงี้ย เขาก็ต้องพยายามที่จะไปหาสังคมใหม่ เพื่อที่ตัวเขาเองเขาจะได้อยู่รอดเนาะ ไพ่มันอาจจะมีความรู้สึกว่า อ้าว แล้วคิดถึงฉันแบบไหน มันเป็นความคิดถึงที่ไม่สามารถที่จะอยู่ใกล้กันได้ หากที่แบบมันต้องแยกจากกัน นะคะ มันก็เลยทำให้เขาว่า เออ โอเค คิดถึงก็ขอให้เก็บไว้ในใจ แล้วก็ ถ้าโทรได้หรืออยากคุยได้ ฉันก็พร้อมที่จะโทรหาคุณนะ ฉันก็พร้อมที่อยากจะติดต่อกับคุณแหละ แต่แค่สถานการณ์ตรงนั้นมันอาจจะต้องมีอะไร ที่ มันเป็นสถานการณ์ที่ติดขัดเนาะ หรือว่ามันไม่สะดวกในการติดต่อ เขาก็ทำได้แค่ คิดถึงแล้วก็เก็บคุณไว้ในส่วนลึกของจิตใจและเดินหน้าต่อ เพื่อ ที่เขาเองเขาก็ต้องเอาตัวรอด ไม่อย่างนั้นหากความคิดถึงมันฆ่าคนได้เขาก็ต้อง ตุยไปแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณชาวกองที่3นะคะ สำหรับชาวกองที่3สิ่งที่ฮิวเห็นจากหน้าไพ่เนาะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร ไพ่อยากจะบอกว่า เขาเป็นคนที่ มันเป็นคนที่ เขาคนนี้ที่ฮิวเห็นอะ เป็นคนที่คิดถึงแรง แต่บทที่จะไม่คิดถึงก็อาจจะไม่ได้คิดถึงเลย เวลาเขาอยู่ใกล้คุณเขาอยู่กับคุณอะเขายอมคุณ เขารู้สึกเหมือนเป็นแบบ เป็นหมาน้อยเป็นโกลเด้นน่ารักน่ารัก แต่เมื่อไหร่ที่เขาห่างคุณอะเขาอาจจะรู้สึกหัวใจเขาฟุ้งซ่านแล้วเขาก็ ถามว่ามันเป็นอารมณ์ที่ไม่ได้อยากห่างไม่ได้อยากจากกันแต่มันต้องไปประมาณนั้นเขาก็อาจจะมีโมเมนต์ว่าเอองั้นฉันขอไปแป๊บเดียวเพื่อที่จะกลับมาอยู่กับคุณได้ไหม แล้ว เขา อยากบางครั้งอยากจะเอาคุณไปด้วยแหละแต่ว่า มันไม่สามารถที่จะไปได้ เหตุการณ์ตรงนี้ที่ฮิวเห็นจากหน้าไพ่โดยรวมทั้งหมดอะค่ะฮิวรู้สึกว่าเขาเองเขาอาจจะมี ภารกิจหรือมีการไปเรียนต่อไปทำอะไรที่ มันต้องห่างจากคุณ มันเลยทำให้ความคิดถึงอะ มันแรงมาก แต่พอไปแล้วเขาก็จะเหมือนเด็กน้อยที่ต้องไปตื่นเต้นไปเจอกับอะไรหลายๆอย่างที่อาจจะห่างคุณไปสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งแล้วเขาก็จะกลับมาหาคุณอีกรอบ กลับมาหาคุณอีกรอบในจุดที่ฮิวเห็นอะมันคือจุดที่แบบ ฉันครบละฉันไปเจอสิ่งใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆแล้ว แล้วฉันอยากจะกลับมาหาคุณ เป็นโมเมนต์ตรงนี้ที่ คุณเองคุณอาจจะมีเจอการสับสนแหละแต่เมื่อถึงเวลา คุณจะรู้เลยว่าเขาอะคิดถึงคุณอยู่เสมอ นะคะและนี่ก็คือพลังงานของชาวกองที่3นะคะอาจจะ กระชับนิดนึงเนาะแต่อย่างที่บอกเลยว่ามันเป็นความคิดถึงที่ มันต้องอยู่ใกล้กันตลอดเวลา ถ้าอยู่ไกลกันหรืออยู่ห่างกันปั๊บฉันไม่ได้ละฉันทนไม่ได้ นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชาวกองที่3วันนี้ก็ อยากให้ คุณที่รอเขาอยู่หรือว่าคนเขาที่คุณกำลังคิดถึงอยู่อะ ได้ รับรู้แล้วก็สัมผัส ถึงสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณส่งไปให้เขานะคะ ขอให้คุณได้พบเจอกับความรักที่สวยงามแล้วก็ขอให้คนในใจของคุณน่ะหรือว่าคนที่คุณแอบชอบได้หันกลับมามองหรือว่าหันกลับมาสนใจคุณ ส่วนใครที่มีแฟนอยู่แล้วก็ขอให้ความรักเนี่ยเป็นรักที่ยืนยาวรักที่หวานชื่น นะคะคนที่โสดก็ หาคนที่พร้อมมีแฟนแล้ว ก็ขอให้คุณได้พบรักดีๆส่วนใครที่ยังรู้สึกว่าเฮ้ยฉันขอเป็นสาวโสด แบบ ลุยเดี่ยวชายเดี่ยวก็ขอให้คุณเนี่ยได้รักตัวเองได้มีความสุขกับตัวเองนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย